สวัสดีครับมดครับ
สวัสดีครับ
เอามาดูมาอัพให้ดูมะขามใบแคระเป็นไงครับต้นนี้
ก็ตอนนี้ก็ฟูงามดีมากเลยครับอาจารย์
พอใจไหมครับ
พอใจมากเลยครับ
เนาะ มันติดก็พอใจดิผมไม่ติดผมก็ไม่พอใจ
<laughs>
นะฮะหน้าเหี่ยวเลยครับ ดูทีไรก็ห่อเหี่ยวครับอันนี้มันโอ้โหงามเลยอันนี้กำลังสร้างยอดนะเนี่ย
งาม ใช่ครับ อันนั้นกิ่งนั้นตั้งยอดขึ้นไป ไม้ต้นนี้เป็นไม้ทรงตกกระถางครับ
ตรงตกกระถางนะครับ
ครับ
โอ้โหมันงามอันนี้รอดแน่นอน 100%
100% ครับ
กำลังงามเลยเนี่ยขี้วัวอย่าลืมสูตรเดียว
ครับ
แล้วต้นนี้ยิ่งสวยเลยเนี่ย
<laughs> ครับผม
โอเคคุณมดแนะนำหน่อยนี่ที่ผมพูดไว้ในคลิปว่า คุณมดดิกด็อกขึ้นตั้งแต่เล็กๆเลย
ครับ
ไม่รอให้โต
ครับผม แต่อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะต้องมาตัดทดตรงเนี้ยครับ
ยัง
และอันเนี้ยเอากิ่งเนี้ยทำเป็นเส้นเมนมา เพราะมันค่อนข้างจะทื่อไปนิดนึงครับ
เพราะนั้นต้องทด
เพราะว่ากิ่งเนี้ยที่มันทื่อ เพราะว่าผมรอเสียบกิ่งแก้กิ่งหนึ่งนะครับ อาจารย์ กิ่งนี้มันเลยโตมากเกินไป
เพราะเราต้องรอกิ่งหนึ่ง
เพราะกิ่งหนึ่งมันเสียบมา3 ครั้งอะกว่าจะติดนะครับ
แต่ทีนี้ติดแล้วเราก็ทดใหม่ไม่ต้องห่วงเนาะ
ครับนี่
ขอให้มันไม่ตาย
เนี่ยทำไม้วางแผงครับอาจารย์นี่ดูนี่กิ่งหลังนี่ผมมาให้อัตโนมัติเลย นี่ตานี้มันกิ่งหลัง
อ๋อ
เนี่ยมาให้ตามต้องการเลยมะขามใบแคะน่าเล่นมากครับเนี่ยดูเขาจะแตกเต็มไปหมดอะครับเนี่ย
โอ้โห
แตก
แต่ง่ายมากเลย
ต้องลูดออกเนี่ย ตรงนี้คือจะเป็นกิ่งหลังเลย
โอเคเลย
เนี่ย ครั้งที่แล้วที่ถ่ายแล้วเป็นตาเล็กๆออกมาตอนนี้ออกมาแบบชัดเจน
เห็นไหมใครชอบมะขาม สร้างเลย
<laughs>
นะเป็นไม้ ประจำชาติไทยด้วยนะครับเสาหลักเมืองใช้มะขามนะครับเป็นเสาหลักเมือง
ครับ
นะครับเพื่อให้เกงขามศัตรูเกงขามต้นนี้
ต้นนี้รอซ่อมกิ่งหนึ่งครับ
ก็รอซ่อมอยู่ แต่ว่ากิ่งยอดกิ่งสองเนี่ยโอ้โหสวยงาม
แตกสมบูรณ์แล้วครับ
นะแตกสมบูรณ์แล้วนะครับ นะตรงนี้ด้วย มาดูต้นนี้อยากอัพให้ทุกท่านได้ดูคือต้นนี้ครับ ต้นนี้ที่ล่อแร่ล่อแร่นะฮะ
ที่เพิ่งเสียบตอนนั้นยังอาการไม่ค่อยดีเลยครับ
มันติดได้ว่ะ อาการไม่ดีผมก็คิดว่าจะยังไงก็ตายไม่ตายนะ ที่ของผมจะรอดทำไมมันตายวะ
เนี่ย
นะ
พอแตกแล้วงามเลยครับ
เนี่ยให้ดูครับให้ดูไอ้ลิดออกเลยเพราะว่าต้องการให้ส่งน้ำเลี้ยงขึ้นไปยังกิ่งละ มันยังไงก็รอดแล้วครับอย่างเงี้ย อันนี้โอ้โหนะ
เนี่ยอาจารย์ครั้งที่แล้วผมวางแผนกิ่งสองใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเลี้ยงอันนี้ให้โตเลยแล้วผมปาดแผลเฉียงลงมานี่เลยเอานี้เป็นกิ่งสองเลยผมทีแรกผมเสียบตรงนี้ไงแต่ผมเหลือกิ่งนี้ไว้เพื่อแผนสอง
ครับ ทีหลังไม่ต้องเผื่อนะมันจะได้ติด พอเราเผื่อมันเลยไม่ติดเลยต้องได้ใช้แผนสอง นะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ
ต้นนี้ใหญ่นะครับเบ้อเร่อเลยเสียบใบแคะ
โอ้โหต้นนี้ไม่ธรรมดานะครับ
ก็ไม้เขียงสาม
อีกปีหนึ่งไม้ตัวนี้เห็นหน้าเห็นหลัง
น่าก็มีกิ่งหนึ่ง รอกิ่งสองกิ่งหลังก็มีแล้วแล้วอันนี้ก็เป็นเมนขึ้นต้นไปต่อ
จบเลยนะครับ
ก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าต้นนี้จะติดเพราะตอนขุดขึ้นมาเขาไม่แข็งแรง
ใช่ ใช่ใช่ผมก็ดูอยู่มันแห้งกัน
ใช่ครับผลสุดท้ายติด
แต่พอมาเจอดินดีของบอนไซบ้านมดฝืนหมดไม้ ต้นนี้ก็โอเคนะครับ ให้ดูแล้ว
ครับ ครับผม
เอาอยากดูอีกโปรเจกต์หนึ่งเดี๋ยวพาไปดู
ได้
มาดูต้นที่ทำก่อนที่จะลงดินนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้
เนี่ยครับ
นะครับ สวยนะ
รากก็ประมาณ7 8 9เส้นแล้วแต่ต้นครับ
นะเนี่ยรากสวยครับต้นนี้รากสวย นะต้นเล็กนะครับ เท่าตะเกียบนะ เท่าตะเกียบใหญ่เท่าดินสอเด็กกันแล้วกัน
ผมการันตีเอาไปลงดินปีหนึ่งมองไม่เห็นแผลเสียบ
เท่าปากกาเท่าปากกา
แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องบวมด้วยบวมก็ดีถือว่าเป็นโคนไปเลย
บวมก็เฉือนออกสิเป็นโคนไปเลย
ไม่มันเป็นโคนเลยผมเสียบติดรากเลยครับ
ใช่เสือติดดินเลย
ครับ
เนี่ยเอาไปเลี้ยงนะฮะต้นนี้เอางี้แล้วกันนะโทรมาหาคุณมดนะครับ700รวมส่ง
ยังไม่ขายครับอาจารย์
ยังไม่ขาย
พรุ่งนี้ผมจะขอลงดินไว้ทำก่อนครับเพราะว่า
เอา โอเค
มีน้อยอยู่
โอ้โห1,000ก็ไม่ขายนะวันนี้ตื้อแล้วนะครับโอเคไม่เป็นไรครับต้นนี้ต้นครู เอาไว้คุณมดดูเป็นต้นครูไปก่อนแล้วกันนะครับก็จะติดนะคุณมดนะ
ครับ
หาเทคนิคเพราะนั้นน้องๆก็ลองเสียบดูถ้าติดแล้วบอกข่าวเราด้วยนะครับ
ครับ
เอาละครับมาดูโปรเจกต์คุณมดเป็นไง
ก็อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ครับสำหรับมะขามแคะ
โอ้ลงใหม่เลย
ลงใหม่ครับ
โอ้โหต้นเล็กๆนะครับเนี่ย
ตอนนี้ยังเล็กๆอยู่ครับ
มะขามเราบอกเลยมะขามแคะจัดราก
ใช่ครับเป็นจัดรากหมดเลยต้นเสียบจัดราก
ไอ้นี่นะฮะต้นมะขามใบแคะนะฮะ จัดรากนะครับเนี่ย มะขามแคะจัดรากนะทำยังไงเดี๋ยวต้องรออีกปีหนึ่งนะครับเราจะเปิดเผย
เนี่ยครับให้ดูเลยครับ
เนี่ยว่ามันตอมจะสวยขนาดไหน
<laughs> มะขามแคะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งโตเพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นเขาอย่างเงี้ยเขาโตมาแผลเสียบรับรองการันตีว่าไม่มีให้เห็นแน่ครับ
นะครับมันจะสวยเป็นอันเดียวกัน
ครับผม
เราทำไว้ประมาณหลายเป็นหลักร้อยนะ
ก็ทำไว้เยอะครับแต่
เป็นร้อยเป็นพันเลยอะว่างั้นเถอะ
ก็มีเสียหายเยอะครับ
เดี๋ยวไปเดินดูคุณมดเดินดู ดูรากทุกต้นเลยนะสวยนะ
ก็รากรอบหมดเลยครับ
รากรอบหมด
ไม้ที่คัดมาเสียบ ผมจะเน้น
ที่ลงดินเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าไม่นั่นเราก็ไม่สร้างเสียเวลา
ใช่ครับผมจะเน้นระบบเรื่องรากก่อนเป็นอย่างแรกเลยอะครับ
ที่นี่มันที่มันกว้างนะฮะไม่ได้แดดนะฮะ มันก็งามฮะไม้อากาศมันโปร่ง
เนี่ยอาจารย์จำไหมตอนนั้นตรงนี้ก็จะเป็นลงมะขามต้นใหญ่ๆหมดเลยขุดขายไปหมดแล้ว
ลงมะขาม ขายไปหมดนะฮะ
ก็เลยเอาเป็นต้นแคะมาลงแทนแล้ว
โปรเจกต์เงินล้านไปแล้วนะครับชุดแรก ที่คราวที่แล้วนะครับที่รีวิวไปก็มีอยู่ อันนี้เหมือนกันแคะหมดเลยนะครับคุณมด
แคะหมดเลยครับตรงนี้แคะหมดทุกต้นเลยครับ
โอ้โหนี่เป็นโปรเจกต์นะ
ครับผม
รอนะน้องๆไม่ต้องทำนะท่านที่ ทำงานบริษัทห้างร้านนะเป็นเถ้าแก่ไม่ต้องไปทำเองนะครับ รอมาซื้อนะฮะ รอมาซื้อเลยครับจองไว้เลยเนี่ย3 ปี 2 ปีก็ได้เรื่องแล้วนะคุณมดนะ
เบลเลอร์แล้วครับโตเร็ว
2 ปีก็ฟอร์มเล็ก
ครับผม
ถ้าปีที่3ต้องฟอร์มใหญ่แล้ว
<laughs>
ตอจะเท่า
ผมว่าเอาจริงๆนะอาจารย์ผมให้2 ปีก็แค่เอวแล้วเชื่อผมดิ
นะ
ก็เหมือนต้นข้างในอะครับ
พอปีที่3มันจะพุ่งเลยอ่ะ
ครับผม
พุ่งก็มันก็จะสร้างขนาดของมันนะ
เพราะว่านี่ถ้าไม้มันนี่ไม้มันเพิ่งเสียบติดเมื่อเดือนที่แล้วเองครับก็เลยใจร้อนรีบเอามาลง
นะ เขาลงแล้วนะครับของผมยังไม่ได้เสียบเลยฮะยังไม่ได้ออกจากถุงนะครับ คุณมดทำไปหมดแล้วฮะจะจบหมดแล้ว นะก็ให้น้องๆได้ดู
ครับผม
นะครับสร้างงานไปด้วยกัน
ครับ
ยังไงก็ขายได้อยู่แล้วเนาะการันตียี่ห้อบอนไซบ้านมด นะครับเดี๋ยวก็ขายได้นะฮะก็ให้น้องๆดู
ครับ
นะฮะนี่คือความสำเร็จนะคุณมดนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะพาไปดูเบื้องหลังกองถ่ายทำมั่งนะครับเป็นยังไงไปดูกันคุณมดไป เดี๋ยวไปดูในเรือนเพาะชำนะครับของคุณมด ไปดูนะเบื้องหลังอยากให้ FC ทุกท่านได้ดูเป็นแรงบันดาลใจนะคุณมดนะว่าทุกความสำเร็จมีต้นทุนเสมอ
ครับผม ใช่ครับ
นะครับที่เห็นความสำเร็จนั้นเป็นไงครับกลุ่มนี้
ตายเกลื่อนครับ
ตายเกลื่อนเลยครับนี่เก็บศพไม่ทันเลย
ครับ คือเนี่ยดูไอ้ต้นที่ตายดูรากครับเนี่ย
โหรากสวยมากเนี่ยรากรอบสวยนะ โอ้แต่มันไม่ตายเราก็รอเสียบใหม่
เสียบ มันไม่ตายครับเนี่ยเดี๋ยวพอมันแตกมาใหม่ใช่ไหมอันนี้คือแผลเก่าที่เราเสียบเดี๋ยวเราตัดทิ้งนี้เลย ตัดเลยเดี๋ยวเราพอเขาแตกมาใหม่เรา ถ้าเขาแตกมาใหม่ทีเนี้ยเราจะได้ต้นที่มีลีลาอีกก็ถ้าคิดไปมุมดีมันก็ดีอ่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวมันก็จะเอี้ยวมาแล้วก็ไปเสียบใหม่
บิดใหม่ได้บิดใหม่ได้
ใช่ครับ
เนี่ยมันไม่ได้ตายนะฮะเวลาเราไม่ติดเราเก็บไว้นะ
คือพวก นี้คือพวกที่เสียบไม่ติดอะครับ
ที่เสียบไม่ติดนะฮะพวกกลุ่มนี้นะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกครับอาจารย์ถ้าเสียบ100 กิ่งติด100 กิ่งก็รวยไปแล้วครับ
โอ้โหรวยเละเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีขายนะครับแต่ถ้าว่าอย่างนี้ขายก็กันเองก็ราคาประมาณสัก เอาสัก500กันแล้วกันนะคุณมดนะ
<laughs> ยังไม่มีเลยอาจารย์
ใครสนใจแต่มันไม่มี
คือไม่มีมันเอาไปผมตอนนี้ถ้ามันติดผมก็จะไปลงดินหมดเลยผม
ลงดินหมดเลย
ใช่ใช่เพราะว่าคือมันอย่างมันเป็นรากรอบด้วยไง
แล้วถามจริงเปอร์เซ็นต์การติดเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งใช่ไหมคุณมด
ยังไม่ถึงครับตอนนี้ที่ทำคือชุดนี้จะเป็นผลงานของบังหมดเลย บังเป็นคนเสียบหมดเลยครับชุดเนี้ย
เพราะฉะนั้นน้องๆที่เสียบไม่ติดไม่เป็นไร
โห
นะใจเย็น
เอาง่ายๆนะครับอาจารย์10 ต้นเนี่ยได้5 ต้นนี่ก็ถือว่าดีแล้ว
50% นี่เก่งแล้ว
ไม่ใช่จะไปหวัง10 ติด 10อ่ะผมว่า การสร้างไม้ของเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอ่ะ ไม่ว่าจะเล่นไม้มา40-50
ครับ
ปีอ่ะ
เออ
มันมีการผิดพลาดหมดแหละครับ
ใช่ใช่
ไม่มีใครที่จะ 100% หรอกครับ
ครับครับโอ้โหได้กำลังใจดีเลยครับ
ผมเคยคุยกับอาจารย์คณิตนะครับ อาจารย์คณิตบอกว่าถ้าตายไม่ถึง500ต้นไม่เก่งครับ
เออนะเพราะนั้นเอาให้500ต้นก่อน ตอนนี้หลายร้อยแล้วล่ะนะฮะผมเองก็หลายร้อย นั่งสลดทุกวันคุณมดไปดูตอที่มันตายแต่ตอใหญ่นะฮะเนี่ย ผมเอาไปจากบอนไซบ้านมดนะฮะแบ่งปันไป ตอใหญ่ๆตายหมดครับ เหลือตอขี้เหร่ขี้เหร่ครับตอนนี้
ก็คือเนี่ยถ้าอย่างลากรอบเนี้ยใครอยากได้เดี๋ยวติดต่ออาจารย์ไปได้เลยเพราะเดี๋ยวอาจารย์ก็มีเป็นร้อยแล้ว
นะ เออเออ เออมีเป็นร้อยแล้ว รากลอกก็แบ่งปันได้ครับเอาล่ะคุณมดพาชมนะครับมะขามใบแคระ สำหรับน้องๆให้กำลังใจกัน ที่สู้ไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับคุณบอลครับ
สู้ๆครับ ครับสวัสดีครับ